หืม เรา มาเที่ยวสวน สวนอะไรนะจ๊ะป๊าป๊า ฮะ สวน สวนสาธารณะ เฉลิมพระเกียรติค่ะ นี่สงขลาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในนะ พอดียังไม่มีไม้นะคะพี่น้อง ยังไม่ได้ซื้อไม้นะคะ นี่ค่ะ ยังไม่มีไม้นะคะเดี๋ยว ค่อยซื้อไม้นะ เนี่ยค่ะสวน ก็นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มา ที่มาถ่ายมาชมให้ดูนะ อยู่อยู่สงขลาค่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ค่ะพี่น้อง คือ ให้เขาออกก่อนพ่อ ค่ะจะพาเดินชมก่อนนะ พอดีก็เราก็อยู่สงขลามานานแล้วแต่ว่าก็ไม่เคยมาเนาะ ก็วันนี้ก็ได้มาถ่าย YouTube ให้ให้ให้ได้ชมกันก่อน ถ่าย YouTube ก็จะจะให้ดูก่อนนะคะ เนี่ยค่ะวันนี้แม่พิมพ์มาพามาเที่ยวสวน ก็เป็นเวลาอยู่ที่สามทุ่ม ค่ะสามทุ่ม สวยนะคะพี่น้องสวยนะ ใครมาสงขลาก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะตรงนี้ที่จอดรถเยอะเหมือนกันนะคะที่จอดรถกว้างเลยค่ะแถว เนี่ยค่ะติดชายทะเลเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูชาย อืมนี่ค่ะ อันนี้เป็นเป็นต้นอะไรคะคุณมานะ ฮะ ไม่รู้เหมือนกันเนอะ
ถ้าทางนี้อินทผลัมแต่ถ้าต้นนี้ไม่แน่ใจ
อ๋อค่ะนี่นี่อินทผลัมนะคะพี่น้อง <laughs> แม่พิมพ์ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยค่ะพี่พี่เขาบอก
ต้นนี้ไม่แน่ใจแต่ถ้าต้นนู้นต้นนู้นต้นนู้นอินทผลัม
อ๋อนู่นค่ะนู่นนู่นนู่นอินทผลัม <laughs>
เขาไม่มีป้ายบอกไง
อ๋อ เขามีบอกแหละแต่เราไม่ได้อ่าน
ไม่ได้ไม่ได้ไปดู
อืม เดี๋ยวจะ
ดูตรงไปเลย
ค่ะ
ไปเลย
<laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูโคมไฟด้วยพอดี ป้าล็อกรถดีแล้วใช่ไหมคะ
อ่าดีแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวดูยาวๆไปเลยนะคะพี่น้อง
นี่ดู ที่เด็กเล่นนะ
เพื่อนๆ วันนี้ก็ได้มาถ่าย YouTube ก็
นี่ดูนี่
ค่ะ
สถานที่เด็กเล่น
อ่าเนี่ยค่ะ ที่เป็นสถานที่เด็กเล่นนะคะ ค่ะ เด็กก็ นี่ก็ค่ำแล้วแต่ค่ะสามทุ่มแล้วเด็กอาจจะกลับไปหมดแล้วค่ะนะพี่น้องค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้มันก็จะสามทุ่มกว่าแล้วค่ะ ก็แม่พิมพ์วันนี้มีเวลาก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ จะให้ทุกคนดูว่าสวนนี้ มันน่าเที่ยวค่ะ ใครที่มาสงขลาก็สามารถมาเที่ยวได้ หรือว่าสอบถามแม่พิมพ์ได้นะคะ เนี่ยแม่พิมพ์บอกให้ ว่าอยู่ตรงไหน
จี พี เอส ก็ได้
ค่ะ นี่ติดชายทะเลแล้วก็ชายทะเลนั่นก็จะ อยู่ฝั่งเหมือนนู้นนะคะ แล้วก็จะมีของกินเยอะแยะเลยค่ะ จะมีผับมี ผับนั่งชมวิวด้วย ผับนั่งกินเยอะแยะค่ะ เดี๋ยวสักพักเราก็จะไปถ่ายให้ดู นี่ค่ะ โอ้ เดี๋ยวพาหมาบ๊อบมาเล่นสักวันดิ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ยินเสียงเพลงเข้ามานิดๆหน่อยๆ <laughs> เข้ามานะ แต่แต่เราจะไม่เข้าไปใกล้ แต่ถ้าว่าได้ยินชัดเราก็ จะจะกดสต็อปให้ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปตัดต่อคลิป เดี๋ยวเราจะติดลิขสิทธิ์เขา ค่ะนี่สวนจะใหญ่มากค่ะพี่น้อง เพื่อนๆถ้ามาสงขลาก็สามารถมาเที่ยวชมได้ เนาะ เพราะว่าติดชายเลเลย แล้วก็ติดโรงแรมอ้าวโรงแรมอะไรคะพ่อ
สมิลา
โรงแรมสมิลาค่ะ จะมีสระว่ายน้ำอะไรด้วยนะ ที่เนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นชายทะเลค่ะ เราสามารถเดินได้ทั่วหมดเลยค่ะ
นี่วิ่ง
ค่ะวิ่ง
ลานวิ่งลานออกกำลังกาย
ใช่ ออกกำลังกายได้วิ่งได้ตอนเย็นๆมาได้ สามารถมา มานั่งรับประทานอาหารอะไรได้หมดเลยค่ะพี่น้อง เราสามารถซื้อของกินได้ <laughs> พอดีมีคนนำทางด้วยค่ะ นู้นเสื้อดำๆนู้น <laughs> พอดีแฟน
เดินป่ามาหลงป่า
ค่ะ พอดีก็ขอโทษขออภัยนะคะ พอดีแฟนแม่พิมพ์เขายังไม่เก่งออกกล้องเท่าไหร่เนาะ เหมือนกันกับแม่พิมพ์เลย แม่พิมพ์ก็ไม่เก่งในการออกกล้องเท่าไหร่ นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปค่อย จะค่อยแนะนำไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยที่มาดู หอบแล้วค่ะพี่น้อง หอบแล้วค่ะพี่น้องคะ เหมือนเนี่ยได้ละ <laughs> หอบแล้วค่ะ <laughs> นี่ค่ะสวนใหญ่มากค่ะพี่น้องค่ะนี่ เออปกติแม่พิมพ์ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่หรอก เพราะว่าปกติแม่พิมพ์อยู่ในสงขลาค่ะแต่ว่าไม่ได้ค่อยเข้ามาเท่าไหร่เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งงั้น แก่แล้วเนาะ <laughs> ไม่ค่อยได้เข้าเมืองเท่าไหร่ <laughs> ค่ะกว้างมากค่ะกว้างและใหญ่มากด้วยค่ะ โอ้ยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยโมเมนต์พวก พวกเจ้าเวียนหัวกันเบิดแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ค่อยเวียงกล้องเร็วบ่ เสียเบิ่งงามๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ
ที่เห็นอยู่ทางโน้นโรงเรียนมหาวชิราวุธ
ค่ะที่เห็นอยู่พุ่นกับโรงเรียนมหา
มหา วชิราวุธ
เออเขาว่าบ่เป็น
เป็นโรงเรียนที่ดังในสงขลา
เป็นโรงเรียนที่ดังในสงขลาค่ะโรงเรียนมหาวชิราวุธค่ะ
ชิราวุธ
ก็อาจจะเว้าบ่ชัดเด้อค่ะ ค่ะ วันนี้ เราอาจจะแบบมีเวลามากแล้วก็เลยมาถ่าย YouTube ให้ทุกคนดูเนาะ อ่าคนที่ว่าอยู่ไกลๆอาจจะไม่รู้ว่าสงขลาเรามีอะไรมั่งแถวนี้ อ่ามีอะไรที่น่าเที่ยวมั่งอะไรเงี้ย คือตรงนี้มันจะเป็นร่มรื่นมาก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะชายทะเลเลยค่ะ เดี๋ยวเลย นี่ค่ะ
เดินอีกอีกสองกิโล จะเดินอีกไหม
เดี๋ยวไม่ไม่ไปดูดูที่ก้อนหิน
เออไปก้อนหินก็พอนะเดี๋ยวค่อย
ค่ะเดี๋ยวก้อน
ค่อยมาเดินใหม่
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ก้อนหินนี่ก้อนหินที่เรียงสวยๆนี่เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาดูต่อ
เป็นลานเป็นลานออกกำลังกาย
เป็นลานออกกำลังกายแล้วก็เขาจะทำเหมือนกับ เป็นสวนที่เหมือนคล้ายๆสวนนงนุชอะนะพ่อเนาะ อ่านี่ค่ะพี่น้องค่ะ ทุกคนเลย
เก็บภาพเก็บบรรยากาศ
อ่าเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนชมเนี่ยค่ะ จะได้ดูว่านี่คือ สามสามทุ่มกว่านะคะสามทุ่มสิบห้า อ่านี่ค่ะ อ่านู่นก็จะเป็นชายทะเล ดู สวยมากค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ตอนเย็นๆสามารถมาออกกำลังกายได้ค่ะนี่ค่ะเพราะว่าจะมีสองล็อกเนาะจะเป็นล็อกของเล่นแล้วก็ล็อกนี้ ที่จอดรถก็นี่หน้าถนนค่ะจอดได้เลยค่ะแล้วก็จะมีประตูเข้าทางนู้น ได้ โอเค นี่ก็คือจะ นี่ค่ะจะสว่างนะคะไม่ไม่มืดนะคะ สวยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะโรงเรียน โรงเรียนมหา <laughs> สามีนั่งหอบแล้วค่ะพี่น้อง <laughs>
เดินทำไงานไม่เหนื่อยเดินแบบนี้เหนื่อย
<laughs> เขาว่าทำงานทั้งวันไม่เหนื่อยค่ะ <laughs> แต่ว่าพอมาเดินแบบนี้เหนื่อยมากเลย <laughs> นี่ค่ะ ก้อนหินก็จะจะเรียงไว้อย่างนี้ค่ะ พี่น้องค่ะให้พวกเราได้นั่งกัน นั่งเล่นกันเวลาเราเหนื่อยเหนื่อยมาก็เราก็จะสามารถนั่ง
เก็บใน
อืม ค่ะ นี่ค่ะ จะก็ข้างในนี่ก็จะเป็นอันนั้นด้วยค่ะ นี่ค่ะ เป็นทางเดินเหมือนกันค่ะ เดินอ๋อขอขอขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ เสียงเพลงมันดังมากแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดลิขสิทธิ์ไปได้ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ได้ลากันก่อนนะคะ ได้ลากัน เป็นภาพที่สวยๆงามๆนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอันนี้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวกลัวจะนั่นนะคะ ติดลิขสิทธิ์เขานะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขทุกคู่ทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขเดินทางปลอดภัยด้วยสวัสดิภาพเดินทางถึงบ้านถึงช่องกันทุกคู่ทุกคนนะคะ กลับมาก็ขอให้มีความสุขกันเด้อค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ